เอายาโดปให้กินหน่อย
ฮาเลย
เตะบอลเหมือน
เล่นไปฮาไป
เตะบอลเหมือนไอ้พวกไอ้ <laughs> ขาดสารอาหารนี่ <laughs> แซวๆกันเล่นนะครับแต่ก็สไตล์ฟุตบอลคนเราไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ แล้วก็ อะไรนะ
ครับ
พื้นฐานไม่เหมือน
ครับไม่เหมือนกันสไตล์การเล่นอาจจะนิ่มนวล ดุดันข้างในว่าไปนะครับก็ว่ากันไปนะครับ
อันนี้ก็ทีมเรา
ผลงานดีนะพี่โม่เมืองเอเดี๋ยวขออนุญาตผลงานดีแข่งมา3นัด
ฮะ ครับ
ชนะทั้ง3นัดแม่เก็บ9แต้มเต็มๆเลยเข้ามา
น่าจะเป็นทีมเดียวใช่ไหม
วันนี้ เป็นทีมเดียวโอ้เป็นดอนตาลด้วยดอนตาล
ที่ ดอนตาลก็9แต้มเหมือนกัน
ก็ 9แต้มเหมือนกันนะครับ ทาง YouTube ไหมพี่
YouTube
Facebook เหรออะไร
Facebook ก็น่าจะใช้
ใช้ชื่อว่าอะไร
เดียวกัน
อ๋อการชัยเลย
การชัยชาแนล
การชัยชาแนลนะครับของพี่โม่มีไหมนี่
ของพี่โม่ไม่มีมีแต่คน
ทำไม พี่ไม่ตั้งทำไมพี่ก็เป็นนักข่าวเป็นอะไรเหมือนกัน
มีฮะแต่ว่าเป็นสายบันเทิง
อ๋อสายบันเทิงครับ ครับ <laughs> เมื่อวานมีลื่นล้ม เบนไม่ดูพี่อะไร ทีมนะครับถ้าอยากให้พวกผม
หลายทีม
ถูกต้องครับ
เล่นได้ทีมเดียว
ได้ทีมเดียวนะครับ
คิกออฟมา ลูกนี้ไม่ได้ลุ้นแต่ห่วง
ลงไปถ่ายรูปเก็บภาพนะครับทำรายงานนะครับ เปิดมานี่เป็นกกตูมนะแต่ว่าลูกนี้ว่าอะไรเทพบิวจริงลูกนี้แม่
โอ้
โอ้โห
ถือว่าออกไปบล็อกดีเหลือเกินครับประตู
เปิดมาอีกครั้งหนึ่งมา2แมตช์นะครับแต่ว่าเพื่อนก็ยังเอาชนะได้
เอามา
มาวันนี้จะเอาเพื่อนพาเพื่อนชนะไหม <laughs> น่าดูน่าลุ้นว่าไงลูกนี้โอ้หลอกล่อขึ้นหลังไปครับ บีบ
แล้วก็มาที่สภ.เมืองแอครับเซตบอลกันอยู่ แล้วก็เซตไปที่อันโต อันโตก็ยังย่อกระเทพอยู่ แล้วก็ ยกบอลยาวมา
จุดแบ็คของกกตูมครับ ตัดไกลออกไปไม่ผ่านบีม กองกลางของสภ.เมืองเอคืนหลังไปให้ผู้รักษาประตู อันโตชนวางยาวไม่ถึงโอก ลูกนี้ว่าไง เบียดแย่งตัดมาได้เมืองเอลูกนี้ตัดไกลเลยลูกแม่ติดบล็อก บิวเข้าไปเบียดแย่งมา คืนหลังไปบีบออกไปทางอกว่าไงลูกนี้หลอกล่อดึงยิงแล้วลูกนี้แม่
เลยครับ
ว่านี่แม่ทำสกอร์มาหลายครั้งแล้วครับแต่วันนี้ข้ามขาด ตัดไกลออกไปผู้รักษาประตูโอ้โห แต่ไม่ดีครับถ้าแต่ลงดีเป็นจุดแบ็คของเมืองเอ
วันนี้บ๊อบบี้นะครับเบอร์66นี่ตัวใหญ่มาก
โอ้
ตัวนี้เป็นตัวมิดฟิลด์ตัวรุก ของทางด้านกกตูม แล้วก็มาที่อันโตครับเดี๋ยวมาที่แฮร์รี่บิวโอ้โดนทางด้านบีทครับตัดบอลเอาไว้ ที่บีมไปไหนดิโอ้มาที่เดชา มาที่ โอ้ยครับ ลูกนี้ อัดเข้าไปแล้วได้ทุ่มครับบีทครับทุ่มไป ทุ่มให้ใครดีโอ้ไม่ผ่านทางด้านธนพัฒน์ เอาริมเส้นด้านขวาครับ แม่จะลอดได้ครับแต่น่าจะได้ corner ครับ corner ครับ ลูกนี้โมโหครับตัดบอลมาครับธนพัฒน์ ที่โอเซล โอเซลมาเข้ากลางโล่งโอ้โห มีสกัดนะครับรับได้ครับ โอ้โหครับ แฮร์รี่บิวกำลังจะเงื้อใส่เต็มๆอยู่แล้วครับโดนตัดเอาไว้ก่อนครับ มาที่อันจอ ยกบอลมา ฮาริบิวขอมาที่โอ๊กมาเลยคานครับ เอาเพื่อนโอ้โหจอดแล้วหรือโดนกดดันแล้ว รับเทิร์นได้ไหมครับ ลกเร็วครับบีดลูกนี้เทพอยู่ ลูกมันเบาไปหน่อยครับ ออกขวาออกซ้ายครับฮาริบิวออกโอเซลครับ หลานจอมาบีมโอ้ยสไลด์สวยเหลือเกินครับบีม เจ็บนะครับ ที่ฮาริบิวขอลูกล่วง โดนทางด้าน ที่สัมเมาครับ หมอปี หมอ ลูกนี้มองไม่ได้ครับ มันไม่ตรงเพื่อน ที่ธนพัฒน์ที่โอซิลอีกแล้วครับโอซิลยก โอ้โหระวังระวังครับ ลูกนี้ครับโดนครับสพมึงเอ เป็นบอลที่อันตอครับขอขวามาที่บีมครับ บีม แน่ใส่ครับเลยคานอีกแล้วครับ
โอ้ สี
ยังมาทิศทางไม่มิดครับ
ครับ อย่าประมาทนะครับกกตูมนี่ซัดเมืองบีมาแล้ว3 ลูกนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ครับ
ทุกวินาทีดีกว่า
ก็เปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลานะครับไม่ต้องรอให้ลูกหยุดลูกตายไม่ต้องรอกรรมการแต่ว่าคนจะออก ถูกเปลี่ยนให้ออกจากสนามก่อนนะครับถึงลงได้ถ้าท่านลงไปนะครับผู้ถูกเปลี่ยนยังไม่ออกนี่ท่านถูกใบเหลืองหรือว่าใบแดงเลยก็ได้นะครับแม่
เราว่าจะผู้เล่นในสนามจะเกิด
ครับ
แต่จะผู้เล่นในสนามนี่น้อยไม่เป็นไร
ถูกต้องครับ
ห้ามเกิน
เอาลูกนี้มีโอกาส จนได้ครับตัวนี้ หนีไปเป็น2-1ครับโอ้เอาคืนรวดเร็วแม่ใบเตยตัดเข้ามาให้หมายเลข3ลูกนี้แปรเน้นเข้าไปเป็นสกอร์2-1ครับ เปลี่ยนกันลงมานะครับ
โอ้แดนหลังเอาไม่อยู่ครับเพราะว่าแอสซิส
ครับ
มั่นเหลือเกิน มาที่บีมครับ มาที่เดมเดชา
แต่ว่าศูนย์หน้าเทพบิวผมวันนี้ยังไม่แผงฤทธิ์นะครับ
ยังหาช่องครับ
เอา ลูกนี้ว่าไง <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับเป็นบอลทุ่มของกกตูม เอาขึ้นมาเทพบิวว่าไงไม่ได้อีกได้ที่บีม กรรมการว่าฟาวล์ น่าจะเป็นที่จุดเจ้าบิวนะครับก็เข้าด้านหลัง เข้าช้านะครับ ก็ฝากด้วยนะครับความมีน้ำใจความแฟร์เพลย์นะครับ ความมีน้ำใจซึ่งกันและกัน
คอนเซ็ปต์ของฟีฟ่าครับ
ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับแฟร์เพลย์นะครับ
My game is fair play
ถูกต้องครับอย่าให้มีการ ทำฟาวล์ที่รุนแรงนะครับหรือว่าทะเลาะวิวาทนะครับก็เมื่อวานนี้ก็มีหน่อยนะครับก็มี
โอ้
<laughs> ออกอาการหน่อยกันนิดนึงหงุดหงิดได้ครับแต่ว่าอย่าให้มีถึงกับลงไม้ลงมือหรือว่าทำกันรุนแรงลูกนี้คอนเนอร์แม่ ยัง ตัดมาได้ที่อันโตชนจิ้มมาตรงนี้ไม่ถึงบิว
ดูดีนะครับนศักดิ์ครับตัดบอลไปได้นศักดิ์ที่เปลี่ยนชื่อนะฮะเป็นชนาธิน โอ้โหครับ บุกมาแต่ละดอกนี่หวาดเสียวเหลือเกิน มาแล้วครับ
โอลาน่าผม
โอ้นะ
<laughs> เอ้าแม่เกือบทิ้งโอลาน่านะเนี่ย ถ้าเข้าเท้านี่เสร็จเลยนะครับเนี่ยเป็นบอลทุ่มอยู่ครับ
เท้าไวมากเลยครับ คนที่ใช้เท้าเก่งครับ
โอ้ ลูกนี้ เคาะออกไปเองเป็นบอลทุ่มของกกตูม
เอาละสาดทุ่มเข้าไปริมเส้นครับ แม่ก็จะปาดหน้าเท้าด้านนอกซะหน่อยเคาะลูกนี้สั้นไปหน่อย ไหวเตยครับโอ้โดนหลอก ลูกนี้ทุ่มเร็วเอ้า ส่งตัวไม่อยู่ครับลื่นซะงั้น มาที่ใบเตย ใบเตยยอกโอ้โหเคาะเข้ามาที่โอนาน่าครับออกซ้ายไป บอกปี
ลูกนี้หมายเลข66แม่ตัวใหญ่เอาอกพักไว้เลย ดังตุ๊บเลย บอล ตอนนี้ขึ้นไปอยู่หน้าแล้ว ลงมาบังบอลพี่โมดูดิ
นะฮะ
สุดยอดจริงๆวิ่งขึ้นวิ่งลงนั้นตกตูมี
ครับ เป็น
ดูลูกนี้ว่าไง
โอ้โห
ข้ามคานหัวใจนักสู้นะครับผมชอบมาต้องชื่นชมตั้งแต่เดินทางมาตั้งจากกกตูมแล้วนะครับ
ครับ
ถือว่าไกลนะพี่โม
ครับผม
100 กว่าโลนี่โอ้ไม่ใช่ธรรมดาหัวจิตหัวใจนะครับ
วันนี้นะครับตัวที่เด็ดของ
เอา
กกตูมยังไม่ลง
ตัวไหนพี่
น้องบีกับเบอร์
อ๋อ
36 ที่ทำให้สภ.เมืองบีนี่ตกรอบครับ แอดซีด3
โอ้ยไป โอลาหน้าผมดูหน้าผม
แล้วก็มาที่ สันครับ บ๊อบบี้เอาไว้อยู่ พลาดไปหน่อย
สัญญาณนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันคืนแรกก็เป็นอันว่าสภ.เมืองเอนะครับ
โอ้โห สภ.เมืองเอ ไว้ใต้ คัด แม่เหี่ยวไปหน่อยแต่ว่ายังได้อยู่ มาที่แฮร์รี่บิล บีบออกมาที่ธนวัฒน์ ฝาบังที่ปลาย ยังเคาะอยู่ครับ ดีไหมครับ นี่ก็เรียกว่าเริ่มมี speed ครับ speed บอลครับคัดในไม่ผ่านโอ้ยคุกคลิกและบิวครับโอ้
ท่านรองบุญชัยมาอีกแล้วครับวันนี้รองบุญชัยเคลียร์ใครครับดอนตาล
โอ้ มาทุกแมตช์เลย มาทุกแมตช์ไม่รู้พูดคุยอะไรกันอยู่
นกหวีดมาเอาไงลูกนี้หลอกล่อเคลียร์สั้นๆสั้น
มาที่ธนวัฒน์ฮาริวิล ธนวัฒน์อีกที คอร์สขวา มาที่โอซิล ย่อเข้ากลาง แม่สั้นไปหน่อยแต่โอ้โหแต่ ไทยอานนท์นี่
ลูกนี้สวยงามโอซิลติดบล็อกอีกโอ้โห
โอ้โหซุปเปอร์แซ มาที่ปลาย เอาเปิดทัดไม่ดีครับปลายไทยอานนท์ ยังไงฮะ มีแฮนด์บอลหรือเปล่า
น่าจะแฮนด์บอลนะครับตรงนี้ ยังดีนะครับแม่ลูกนี้แฮนด์บอลก่อน เพราะว่าอยู่ตัวคนเดียวแล้วนะเซนเตอร์ของเมืองเอ ได้ฟรีคิกของกำแพง
แล้วมาที่บีมครับ มิสเตอร์บีมครับลูเวอร์ครับ
ข้ามคานอีกแล้ว ลูกนี้ก็ยัง
ถือว่ายิงระยะไกลได้ดีนะฮะ
ข้ามคานอยู่ครับ
ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่โอเคเลย
ครับ ลูกนี้บิวว่าไงเข้าไปบล็อกได้ไหมเบียดแย่งกันอยู่ กรรมการว่าไงสัญญาณมือเป็นลูกเตะมุมนะครับแม่ของเมืองเอ เล่นเร็วไหมใบเตยเปิดมา79ของกกตูมตัดมาได้ลูกนี้มีโอกาสว่าไงหลอกล่อมาแม่
เสียดายนะกำลังจะย่อพอดี
โดน
อ้าวกลิ้งเลยครับปลายครับ
นี่แม่อะไรเกิดขึ้นได้มันจะมีนาทีบาปถ้าไล่ตีเสมอนี่ยิงจุดโทษอย่างเดียวแล้วครับวันนี้ไม่มีนับลูกได้เสียอะไรทั้งสิ้นต้องมีแต่ทีมที่ว่าชนะกับแพ้เท่านั้นนะครับที่จะเข้ารอบไปรอบ4ทีมตัดมาได้แม่ยังเป็นบอล โอ้กรรมการเป็นบอลทุ่มของเมืองเอนะครับ
ทุ่มมาที่ปลายครับ โอ้ปลายปล่อยบอลเกือบช้าครับ ใบเตยเคาะว่าลูกนี้โอ้ทางด้าน บีทใหญ่ครับ บอกออกมาครับมาเข้าทางของ เทพหยี เคาะไว้ที่ทางด้านปลาย ปลายยอก ชิปบอลซ้ายครับว่าธน วัฒน์เคาะมาที่บีม ต้องเคาะกับธน วัฒน์ต่อครับโอ้ ลูกนี้ออสเข้ากระมาเสียบอลง่ายไปหน่อยครับกกตูมได้ที่ออเซลครับใส่เสาแรก บีดเคาะ มาเข้าทางแฮร์รี่บิลอีกมาที่ออเซล ลูกนี้เบาไว้หน่อยครับบีดใหญ่ครับ เคาะซ้ายสั้นไว้หน่อยอ้าวยังได้อยู่แล้วก็เคาะเข้ากลางออกซ้ายย้อนหลังไว้หน่อย โอ้ยแข้งขาอ่อนครับ โอ้เบอร์19ครับ
79
เบอร์ 19ไปที่ล้มนะเบอร์ 19
กบ 79 ครับ79ออกไปแล้วโอ้โห
โอ้ทั้งสองคน โดนย้อนหลัง ลูกนี้เข่าแข้งขาอ่อนไปเลยทีเดียว นี่แหละครับร่างกายไม่ฟิตแต่ว่ามาเล่นเพื่อความสนุกสนานได้ครับ ก็ถือว่าเป็นการสัมพันธ์ระหว่างประชาชนนะครับกับตำรวจ
ครับ
ในพื้นถิ่นในชุมชนที่ลงไปรณรงค์เกี่ยวกับไม่จำหน่าย
ครับ ดูกันต่อลูกตีเสมอได้แม่ติดบล็อกอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆแล้วผลแพ้ชนะนี่มันเป็นเรื่องของเกมแต่ว่า
ผมอยากให้ออกเสมอเร็วๆนะพี่โมบอลมันจะได้มัน
โอ้ยบล็อกนี่
โอ้โห ผมอยากเห็นกกตูมเป็นแชมป์หน่อยเลย ว่าไงลูกนี้แม่
โดน
เกือบซ้ำได้ไหมโดนดีลงไปก่อนโอ้โห
อ้าวเกี่ยวบอลไม่ติดโอ้ยลูกนี้เสียบอลให้โอเซลครับแล้วก็ทีม
โอ้ สวนไปเป็นสกอร์ครับสภ.เมืองเอหนีไปเป็น3-1ครับแม่ หลุดอยู่ดีๆนะกกตูมว่าโดนสวนกลับนี่เสียสกอร์เลยเป็น3-1ครับ
เริ่มตั้งแต่ เสียบอลจาก
เมืองเอขึ้นนำโอ้โห ตอนนั้นแม่
เพราะว่าสปีดแดนหลังนี่ดูท่าจะหมดแรง
ครับ ครับ4-1ครับก็ยังพอมีเวลาครับ บุกมานี่ก็หวาดเสียวหลายครั้งนะกกตูมยังไม่เข้าตะข่ายเฉยๆลูกนี้ว่าไงยาวไปอีกโอ้เป็นจุดแบ็คของสภ.เมืองเอ
ริมเส้นด้านขวาก็เป็นดันโต ที่เทพจ๋อ อันโต เทพจ๋อครับเล่นโอ้มาอันโตมาที่บิวครับ บิวยกบอลไปเป้าหมายครับตัวประตูตัวเล็กครับ มาที่ปีด วางยาวครับ วางยาวมาแล้ว โอ้ไม่ผ่านไป ไทยอานนท์กับเทพจ๋อโอ้จ๋อเก็บบอลได้ยิงไปก็เบาเกินไป โอ้ครับ ว่าแม่นยำยังไม่ได้ครับกกตูม ออกมาที่สภ.เมืองเอครับ เข้ากลางครับเข้าโอ๊ตเสียบอลครับ ที่ออส ที่ไทย ไทยยอกไทยได้บอลทัดขวามาที่ออสโล่งโล่งโอ้ย เซตบอลบอบบี้ไม่ทัน ที่ปลายครับขาวต่อไปแล้วริมเส้นด้านขวาอัดเสาแรกโอ้ยใบเตยก็จะอัดเข้าไป แล้วก็ออสครับโอ้เข้าโอ๊ตล้มลงไปครับโอ้ปลายครับเสียบอลให้กับ เอ้าบ๊อบบี้ปล่อยโอ้ยไม่ยิงเองครับ
โอ้โห
บวกให้ตรงเองครับ
มุมนิ่งๆลูกนี้
มันต้องบวกครับ ไม่มีโอกาสส่งแล้วครับโกเล็กด้วย ที่ไป วันนี้อยู่ เอาขวาไปที่อันต่อ ยกบอลยาวครับลูกนี้แม่นด้วยใบเตยครับโป่งแม่นด้วยโอ้ย นี่ โอนาน่าลงมาแทนครับเข้าโอ๊ต
ก็4-1อยู่ครับแต่นำห่างไปสพเมืองเอ แต่ว่ากกตูมยังไม่ละความพยายามลูกนี้โดนบุกขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งหลอกล่อไปไขว้ขาลูกนี้ว้าวโอ้ละโอ้ ไม่เป็นสกอร์ครับ ผู้รักษาประตูตัดออกมาได้
จะค่อยขายิงซะหน่อย โอนาน่า ที่เทพยือครับ เทพยือวางซ้ายไปไปที่ปลาย ยังไม่ปล่อยครับ ขวาครับโอติว ยกบอลไปที่โอนาน่าเอา เนี่ย เอาโอนาน่าโดนบวก โดนเล็บด้านบน สพเมืองเอครับได้ทุ่ม ก็ทีมต่อไปนะครับคู่ต่อไปครับเตรียมตัวได้เลยนะครับ
ครับก็ดอนดานกับคำชีนะครับแม่คู่นี้มันสูสีแน่นอน ดุเดือดแน่นอนครับแม่คู่สองนี่ มาชมคู่นี้ก่อนนะมีโอกาสว่าไง
บอลลงไป
โอ้โห กับไม่ตรงกรอบเอง
ประสบการณ์ครับ
โอ้โห กกตูม
นิ่งๆนี่ยิงแม่น
ครับทำแม่นๆนี่โอ้5-6 ลูกแล้วนี่สกอร์นี่เอาไขว้ขาอีกแล้วว่าไง ลงมาไขว้อย่างเดียวครับแม่คุณโอ้ผมลูกนี้ซัดไกลเลยแม่ข้ามคานไป บอลนำอยู่ 4-1 นะ เอา อ๋อลูกชายก็มาแล้ว สัดไก่มาบางนี้ลูกนี้หลุดไม่หลุด หลุดยาวไปนิดนึงออกหลังไป
จากริมเส้นด้านขวาครับโอเซลเข้าไป ธนวัฒน์ อันนี้โอเซลที่ โอเซลเจาะกลางครับโอนาน่าปล่อยให้ครับ โอ้ย มาที่ กกตูมเสียบอลอ้าวได้บอลครับ แล้วก็มาที่บีทแล้วก็ไทยครับโอ้ยได้แค่ corner ครับโอ้โห เอาแล้วเจาะมาครับมาที่บีทขอให้ไทยครับโอ้ยวางเท้าไม่ดีเก้า มันม้วนเข้ามาครับ counter attack เป็นสกอร์
จากจะได้สกอร์ครับหมายเลข 66 เตะลูกปั่นเอ้ากรรมการส่งสัญญาณนกหวีด5-1ครับก็เป็นอันว่านะครับทีมสภ.เมืองเอเอาชนะทีมสภ.กกตูม